อันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จนางพญาครับ
400,000ได้ไหม
400,000
ใช่ครับ
400,000ไม่น่าได้
ได้เท่าไหร่ครับ
เอาเนี้ยทีเดียวเลยนะเอา 300,000แล้วนะครับเต็มที่เลย
อ่ะ ฮัลโหลพ่อพี่เขาบอก300,000
รับรองไม่ผิดราคาแน่นอน
สัก320,000ได้ไหมครับ
เกินกว่านี้ผมยอมก่อนเพราะว่านี่แพงแล้ว หน้าร้าน เอส ปากน้ำอยู่ที่โรงแรมคาซาแกรนด์โฮเทลสมุทรปราการ ลูกค้าสามารถเข้า Google แล้วก็พิมพ์ปักหมุดมาที่ร้าน เอส ปากน้ำได้เลย ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ อันนี้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่ผมอยู่แถวบางนาเองครับ
อ๋อ เช่ามาเหรอครับหรือเป็นพระที่บ้าน
เออเป็นของพาที่บ้านนะของพ่อครับเขาเก็บไว้นานแล้ว
แสดงว่าเขาชอบพระเนี่ย
เห็นเขาก็เก็บสะสมมาเรื่อยครับแต่ผมก็ไปลองไปเปิดดูว่าเอ๊ะเหมือนเขาเล่นกันอย่างเงี้ยก็เลยลองมาให้ดู
ก็ส่วนมากพระแท้นะครับ
ผ้าแท้เหรอครับ
ใช่ครับส่วนมากแท้ แต่ยังไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
อืม
จะมีในชุดนี้มีองค์นี้องค์เดียวอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จนางพญาครับ
อืม
เป็นพิมพ์เล็กเขาเรียกพิมพ์อกนูนเล็ก
ครับ
อันนี้ถ้าสวยๆก็ หลายแสน นะครับอันนี้แท้คือพระส่วนมากแท้หมดเลย
หลายแสน
นะครับแต่ว่า
อืมครับ
อาจจะยังไม่ค่อยเล่นมีองค์เนี้ยโชคดีว่าพอเล่นกันนะครับ แล้วอันนี้อยากปล่อยประมาณเท่าไหร่ครับ
เออไม่รู้ราคาเลยครับพี่ลองตีราคามาให้ผมได้ไหมครับ
ไม่มีราคาในใจเลยใช่ไหมว่าอยากได้เท่าไหร่
ใช่ครับไม่ทราบราคาเลย
ก็อันนี้เขาเรียกพิมพ์อกนูนเล็ก
ครับ
ก็สภาพใช้ได้นะครับ ถ้าสวยๆหลายแสน อันนี้ก็สภาพโอเคถ้า อย่างเงี้ยขอเช่าสัก250,000ได้ไหมครับ
250,000
ครับ250,000
อันนี้เดี๋ยวผมต้องลองถามพ่อเขาก่อนนะพอดีผมไม่ค่อยรู้ราคาเลย
ลองถามคุณพ่อให้หน่อยก็ได้ลองถ่ายรูปส่งให้เขาดูก็ได้ว่าองค์เนี้ย
ได้ ได้ครับ
นะครับองค์นี้ประมาณ250,000ได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อ พี่เขาบอกว่าราคาอยู่ที่250,000
องค์นี้องค์เดียวนะ
องค์เดียวนะ
นอกนั้นไม่เอาก็ได้องค์นั้น
นอกนั้นเขาบอกว่ายังเป็นพระแท้เหมือนกันแต่ ราคายังไม่สูงมาก แต่เกิดองค์ องค์นี้เป็นเรียกว่าอะไรนะครับพี่
สมเด็จนางพญาครับ
สมเด็จนางพญาครับ
แต่เป็นพิมพ์เล็ก
อ๋อ บอกเขาราคานี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
A few moments later.
เมื่อกี้ผมคุยกับพ่อแล้วพ่อบอกว่า400,000ได้ไหม
400,000
ใช่ครับ
400,000ไม่น่าได้
ได้เท่าไหร่ครับ
คือพระผมว่ายังไงก็ ไม่น่าข้ามเกิน300,000นะครับ
ไม่ข้าม300,000นะครับ สักครู่หนึ่งครับ
ถ้าสัก270,000แล้วกัน
270,000
ใช่
เดี๋ยวผมต้องนั่ง เพราะผมไม่รู้ราคาอะไรต้องถามพ่อเขา ฮัลโหล พี่เขาบอกว่า สุดๆแล้วน่าจะได้270,000ครับสัก320,000ได้ไหมครับสัก320,000ได้ไหมครับ
เอาเนี้ยทีเดียวเลยนะเอา 300,000แล้วนะครับเต็มที่เลยเกินกว่านี้ผมยอมก่อนเพราะว่านี่แพงแล้ว
อ่ะ พี่เขาบอก300,000
รับรองไม่ผิดราคาแน่นอน
องค์เดียวนะราคา องค์อื่นก็เดี๋ยวเราเอากลับก็ได้ โอเคครับพี่
โอเคเนาะ
ครับ
เอาเป็นเงินสดหรือว่าเอาเงินสดดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
โอเคนี่นะครับนี่
ครับ
1 2 3 3 แสนนะครับ
ครับ
ลองนับดูก่อนก็ได้
ได้เรียบร้อยครบครับพี่
โอเคครบแล้วนะพี่ขอบคุณมากนะครับถ้าขอบคุณคุณพ่อด้วย
ครับครับผมครับ ได้ครับเดี๋ยว
นะครับถ้ามีอะไรก็ add ไลน์ส่งรูปมาก็ได้ทางไลน์ที่ส่งมา
ได้ครับ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับ
นี่ก็คือองค์ที่ได้เช่ามาวันนี้นะครับนี่เป็นพระสมเด็จนางพญาจังหวัดพิษณุโลกองค์นี้เป็นพิมพ์ปกนูนเล็กนะครับสภาพก็สวยเดิมดีผิวพรรณไม่ได้ผ่านการใช้แบบนี้ก็จะได้ราคานะครับถ้าองค์ไหนที่ผ่านการใช้สึกๆก็มีตั้งแต่หลักหมื่นเลยถ้าไม่สวยเนี่ยไม่แพงนะครับใครที่มีพระอะไรก็สามารถมาปรึกษาทางร้านได้เราก็พยายามรับเช่าในราคาที่เต็มที่นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ